ไม่อยากผิดกฎหมายหรือตายไม่รู้ตัว อย่าแกล้งให้แฟนหรือใครกินไวอากร้า เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ หญิงเคยทำคลิปคลิปหนึ่งแนะนำไปว่ายาไวอากร้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยาที่อันตรายมากแค่ไหน ก็ผ่านไปหลายเดือนนะคะ หลายเดือนเลยทีเดียว ก็ยังคงมีคนส่งข่าวมาให้อยู่นะคะว่ายังคงมีอ่า ครีเอเตอร์หลายๆช่องหลายๆ channel หลายๆเพจนะคะ ยังคงทำคอนเทนต์เอายาไวอากร้าเนี่ยมาแกล้งกันอยู่ ครีเอเตอร์หลายๆคนหลายๆช่องก็มาบอกว่าตัวเองอ่ะรู้ข้อมูลเยอะแยะมากมายแหละ มันไม่อันตรายหรอก คิดดีแล้ว มีข้อมูลดีแล้ว วันนี้ในฐานะเภสัชกรนะคะ หญิงก็อยากจะขอมาแชร์ข้อมูลนิดนึงว่ามันไม่อันตรายจริงเหรอ ไวอากร้าเนี่ยมันไม่อันตรายจริงเหรอ มาแชร์ว่ายาไวอากร้าหรือว่า Sildenafil อะค่ะ มันออกฤทธิ์ยังไง ปลุกอารมณ์เพศไม่ได้จริงใช่ไหม และผู้หญิงใช้ไปก็ไม่ได้ผลจริงหรือเปล่า
ถ้าไม่อยากพลาดทริคเพื่อสุขภาพที่ง่ายๆ และทำได้จริง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ หญิงอัปเดตตลอดเลย
บทสรุปสูงสุดในอันตรายของยาไวอากร้านะคะ ก็คือถึงแก่ชีวิตค่ะ ถ้าไม่ถึงตายก็อาจทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวค้าง ไม่สามารถอ่อนตัวลงได้ อับอายกันไป หรือว่าเกิดอาการหูดับฉับพลัน เบาๆหน่อย ก็ความดันต่ำ ปวดหัว ร้อนวุบวาบ อยากจะอาเจียน ตาพร่า มันอันตรายจนถึงขั้นที่ว่ากฎหมายนะคะ ได้กำหนดไว้ว่าคนที่จะเข้าถึงยาตัวนี้ได้จะต้องผ่านบุคลากรทางการแพทย์สองคนนะคะ คือทั้งหมอและเภสัชกรค่ะ ทุกคนค่ะย้อนกลับไปในยาหลายๆตัวที่เราใช้กันที่เรากินกัน ตัวยาหลายตัวนะคะ เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายมาก บางตัวยาเราแค่ไปที่ร้านสะดวกซื้อก็สามารถซื้อมากินได้แล้ว บางยาแค่ไปร้านยาก็ได้มากินแล้ว การที่ยาไวอากร้านะคะ ถูกกำหนดให้เราทุกคนเข้าถึงได้ยากขนาดนี้ เพราะอันตรายของมันนะคะมีมากจริงๆ การที่ใครก็ตามไปเอายานี้มาเพื่อวัตถุประสงค์คือแกล้ง คุณคิดว่ายาที่ได้มานะคะ เป็นยาจริงเหรอ ในวงการแพทย์จะมีคำว่ายาปลอมอยู่นะคะ ยาปลอมเนี่ยมันจะคือยาอะไรก็ได้ค่ะ จะใส่อะไรไปก็ได้ เพราะเขาไม่ได้ทำตามกฎหมาย เขาไม่ต้องทำอย่างที่ยาทั่วไปทำ ก็คือคำนึงถึงความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และอีกหลายๆอย่าง ก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนว่า คุณแน่ใจเหรอว่ายาที่คุณได้มาคือยาจริง ไม่ใช่ยาปลอม คุณรู้ไหมคะว่า ยาไวอากร้าหรือว่า Sildenafil เนี่ยค่ะ มันออกฤทธิ์ยังไง ปกติแล้วนะคะ การแข็งตัวของเพศชายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นด้วยสารเคมีตัวหนึ่งชื่อว่า ซี จี เอ็ม พี ยาไวอากร้านะคะ จะเข้าไปทำงานโดยป้องกันการทำลายสารเคมีตัวนี้นะคะ คือ Sildenafil หรือว่าไวอากร้าเนี่ยป้องกันไม่ให้ ซี จี เอ็ม พี นะคะ ลดลง ฉะนั้นยาตัวนี้ก็จะมีผลก็ต่อเมื่อคนที่กินนะคะ มีอารมณ์ทางเพศแล้วก็เป็นผู้ชาย คนที่เป็นผู้หญิงกินไปได้ผลไหม ไม่ได้ผลค่ะ คนที่กินยาไวอากร้าก็ไปเพื่อแกล้งกัน หมอไม่ได้สั่ง เราไม่ได้ตาย ไม่ได้เกิดผลเสียอื่นใด อย่างเช่น ไม่ได้มีอวัยวะเพศแข็งค้าง ไม่ได้มีอาการหูดับฉับพลัน ต้องถามตัวเองดูนะคะ ว่าอาการที่เกิดขึ้นเป็นการแสดงหรือว่าเป็นผลจากการกินยาหลอก แต่ถ้าเป็นไปได้ พอเถอะค่ะ